สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีพี่ป้านาอาและน้องๆด้วยนะจ้า วันนี้เจ๊จะไปทำงานเหรอเด้อ เจ๊ออกเดินทาง วันนี้เดินนะจ๊ะ สัมภาระทุกอย่าง ไปกันจ้า เดี๋ยวเจ๊จะพาเดิน ดูข้างทางไปด้วยเนาะ ก่อนถึงที่ทำงาน ไปจ้าทุกคน จ้า ออกเดินทาง เราจะเดินทางไปทำงานนะจ้าทุกคน ไปกันจ้า เดี๋ยวจะทางไปทำงานจ้ะ คนอื่นเขาขึ้นรถเจ๊เดินเอาจ้ะ เดินไป เดินประมาณ เจ๊เข้างานเก้าโมงไปแปดโมงจ้ะแปดโมงสิบนาทีหรือว่าแปดโมงยี่สิบนาทีจ้ะ กว่าจะถึง นี่จ้ะ สัมภาระ ไปเด้อทุกคน ทำงานกันวันแรก ไม่ได้ตื่นเต้นแต่ว่าตลกตัวเจ้าของเลย หยุดจนลืม ทางกระเชิง สั่นอยู่เด้อจ้าเดิน กล้องกระเชิงสั่นอยู่เด้ออย่าเวียนหัวก่อนนะจ๊ะ เจ๊ถ่ายให้เห็นนู่นเด้อโบสถ์นู่นเด้อจ้าเจ๊ไปทำงานอยู่ข้างๆนู่นเลยจ้า ไปกันจ้าเดินต่ออีกไกลอยู่ดอกจ้า ถ่ายดูมันไกลๆแต่ว่าเดินต่ออีกไกลอยู่ไปจ้าทุกคนเดี๋ยวถึงที่ทำงานเจ๊จะถ่ายให้ดูเด้อ อีกแป๊บก็ถึงแล้วนะจ๊ะเห็นเรื่องเลี้ยงนี่เป็นอัน บ้านพักเด็กพิเศษเลยจ้ะ เจ๊ เจ๊ไปทำอยู่ฝั่งโน้นจ้ะโรงพยาบาลจ้ะ ไม่ต้องตกใจด้วยว่ามาทำงานโรงพยาบาลเป็นอะไรอย่างเราแม่บ้านก็ต้องทำความสะอาดจิจ้ะ ไปจ้ะเดี๋ยวจ้าเจ๊ถ่ายให้ดู โอเคจ้า เดี๋ยวเจ๊ถ่ายให้ดูฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็สิเป็นอย่างนี้แล้วจ้ะ ทุ่งไร่ทุ่งนาเหมือนกันกับบ้านเราเลยจ้า เดี๋ยวเจ๊ขอเขาไปก่อนข้างในก่อนเลยจ้ะเจ๊ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าล้าง มือล้างทุกอย่างเลยจ้ะ เพราะว่าเป็นโรงพยาบาลต้องรักษาความสะอาดเหมือนเขาว่าเลยจ้ะโค ช่วงโควิดแบบนี้โอเคจ้ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย